สวัสดีครับ วันนี้วันอังคารที่ 31 ธันวาคมนะฮะ ก็วันนี้เป็นวันสิ้นปีแล้วนะฮะ ก็นั่นแหละ ก็เดี๋ยว แต่ว่ามันก็อย่างที่บอกไว้ครับ ไว้ตอนก่อนนะ ไม่ได้ไปไหนนะฮะวันนี้เพราะว่า ไม่ได้ไปไหน ไม่ได้กลับบ้านไม่ได้อะไร เพราะว่ากลับไปมันก็ไม่ได้ทำอะไรอะนะช่วงวันนี้แล้วก็ ก็เลยอยู่เปิดร้านต่อไปนะแต่ว่าวันนี้ไม่ได้ทำนะ วันนี้ขอหยุดแล้วพรุ่งนี้ก็ขอหยุดเหมือนกันนะฮะเพราะว่ากูไม่อยากจะทำงานตอนวันปีใหม่วันสิ้นปีกับวันปีใหม่นะฮะเพราะปกติมันต้องเป็นวันหยุดนะฮะก็เลยขอหยุดนะฮะยังไงช่วงนี้ลูกค้ามันก็ไม่ค่อยมีแล้วเพราะแม่งกลับบ้านกันหมดนะฮะไม่เป็นไรนะฮะกูหยุด2 วัน ขอหยุด2 วันสักทีนะแต่นั่นแหละ ก็นี่จริงๆนี่มันก็5 ทุ่มกว่าแล้วนี่เดี๋ยวกูรอตอนประมาณใกล้ๆเขาดาวเดี๋ยวกูเดินออกไปตรงถนนแล้วเดี๋ยวถ่ายพลุให้ดูแล้วกันนะฮะแต่ว่าก็พอถ้าเกิดกูเอากล้องขึ้นมาถ่ายแบบนี้กูจะไม่เห็นเวลากูจะไม่เห็นนาฬิกาไงกูเลยไม่รู้ว่ากูจะ ดูว่ามันเที่ยงคืนหรือยังยังไงนะเพราะว่าไอ้นาฬิกาอันนี้กูก็ใช้แม่งก็เลิกเดินไปแล้วใช้ไม่ได้ไปแล้วไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรนะฮะก็ยังแม่งห้องนี้แม่งมีคำสาปกับนาฬิกากูนาฬิกาจริงๆนะฮะนาฬิกาอันไหนเข้ามาอีกไม่นานมันก็ใช้ไม่ได้นะฮะกูไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรนะมันไม่ได้เป็นที่แบตแล้วกูลองนั่นๆไปมันก็ไม่ใช่แต่นั่นแหละ เดี๋ยวกูรอแล้วกันเดี๋ยวกูดูหาวิธีแล้วกันนะฮะเดี๋ยวแม่งกูยกโน้ตบุ๊กลงไปข้างล่างก็ได้ถ้าเกิดกูคิดไม่ออกจริงๆเพราะว่าโน้ตบุ๊กมันมีนาฬิกาอยู่ไง แต่นั่นแหละ นี่ก็ ใกล้แล้วไม่รู้ว่าจะเห็นพลุแต่เมื่อกี้เห็นมาอันนึงแต่เดี๋ยวตอนถึงเวลาน่า จะเห็นนะฮะเพราะว่านี่เหลืออีก2 นาทีก็นั่นแล้วเนี่ย นั่นไงนั่นไงเห็นละเดี๋ยวพอได้เวลาปีใหม่ก็น่าจะมีเยอะกว่าอันเดียวนะฮะที่เห็นเลยฝั่งแถวๆนี้ไหม ไม่มีรู้สึกว่าเหมือนจะมีอยู่แถวจากตรงนั้นเฉยๆดูก่อน เดี๋ยวก่อนนะ นี่ก็ไม่รู้ว่า ยังไง เป็นดี แม่เปิดนาฬิกาให้หน่อยดิมันไม่เห็น 58เนาะ เดี๋ยวกัน ไม่รู้ว่าเขาจะจุดอีกหรือเปล่านะฮะ ถ้ามันจะดูเป็นวินาทีไม่ได้หรอ
ตั้งไว้ จะบอก
ไม่บูก็นึกว่ามันดูได้เครื่องบัวดูได้เชิงบนแต่ว่าบูดูตอนถ่ายไม่ได้
ไม่มันเป็นอนาล็อกไง
เออ เออ เนี่ย59แล้วนะไม่รู้ว่าจะเที่ยงคืนตอนไหนเดี๋ยวดูทีแล้วกันข้างโอ้ยมีตรงนู้น
อันน้อย
นั่นไม่ใช่พลุนะเขาจดอะไรไม่รู้
ๆอันเล็กๆ
เดี๋ยวมันจะมีอันใหญ่แต่ว่าที่เขาเริ่มจุดกันใหญ่แล้วเพราะว่ามันใกล้เวลาแล้วนะเหลือน้อยกว่า1 นาทีแล้วไม่สามารถดูวินาทีได้เมื่อกี้ก็จะเปิด YouTube ค้างไว้แล้วดูไปถ่ายไปแต่มันดูไม่ได้ <laughs> อ่ะ ถ่ายไอ้นี่กัน <laughs> อุ้ย
อันนี้น่าจะเป็นภาพ
ไหน น่ะเห็นอันนู้นอยู่เที่ยงคืนยังอ่ะ
แค่คนพอดี
อ๋อโอเค Happy New Year สวัสดีปีใหม่นะเห็นพลุแค่นั้นเห็นพลุนิดเดียวนะฮะ ไหนนะ
ไม่ใช่
เดี๋ยวกูไปกลางถนนก่อน ไหน อ้าวพอมาถึงนี่แล้วมันก็จุดมันก็หยุดเนาะ นั่นไงเห็นพลุแล้ว เออ <laughs> สวัสดีปีใหม่นะครับทุกท่านมีพลุอันเล็กๆอยู่ฝั่งนั้นแล้วก็ มีพลุติดจุดอยู่นิดหน่อยอยู่แถวนั้นนะฮะแต่ว่าตอนนี้ไม่รู้เขาเลิกจุดไปยังแต่ว่าได้ยินเสียงกันทั่วเลยแต่ว่ากูไม่เห็นเลยสักอันหนึ่งนะฮะ ไม่รู้เขาจุดกันที่ไหนกันนะฮะ <laughs> ถ่ายอันนี้ให้ดูแล้วกัน
มีแค่นี้
<laughs> เฮ้ยบางทีมันอาจจะแบบ ไม่เห็นหรืออะไรนะมันทำไมอ้าวลุงโจมาเนี่ย <laughs> ไม่เห็นพลุอะไม่เห็นพลุเนาะ เออ เอา อุ้ย นั่นไง เออ จุดนี้นิดนึงเออ นั่นแหละฮะสวัสดีปีใหม่2025พศอะไรนะ
เออนั่นแหละ
พศอะไร
2568
2568นะฮะก็ นั่นแหละฮะออกมาถ่ายได้ตอนนี้เพราะว่ามันไม่มีรถเลยนะฮะ <laughs> แต่นั่นแหละโอเค เดี๋ยวกลับเข้าร้านแล้วเขาน่าจะเลิกถ่ายแล้ว <laughs> และน่าจะเลิกจุดแล้วอุ๊ยยังไม่เลิก
ชัก
ยังไม่เลิกยังไม่เลิก
ต้องรอแป๊บนึง
เออ มีแล้วบัง แบบได้ยินเสียงอยู่หนึ่งเลยเมื่อกี้ก็
มันไม่สูงอะเนาะ
เห็นแวบๆอยู่เหมือน
อันนี้น่าจะเป็น
อุ้ยไปตรงนู้น <laughs> มีมาจากสองที่
เอาเหรอ
ป้า
มันน่าจะจุดเขาสุดท้ายแล้วไกล
อ้าว
ได้ยินเสียงพ่อพูดนะแต่มองไม่เห็น
อืม ได้ยินเสียงใคร Happy New Year เลยตรงนู้น อ้าว เที่ยงคืนแล้ว เดี๋ยวถ่ายนิดนึงเดี๋ยวเลิกละ เขาไม่น่าจะจุดอันใหญ่แล้วมั้งเขาจุดเมื่อกี้ก็อันใหญ่สุดแล้วเนาะ
น่าจะหมดแล้วนะ
ไม่มีรถไปแล้วเหรอ <laughs> นั่นแหละฮะ Happy New Year เนี่ย <laughs> มากันใหญ่เลยเอายืนกันกลางถนนเลย มีเขาจุดพลุก็ตรงนู้นเปล่าวะ
Happy New Year!
<laughs> ดูตรงยืนกันใหญ่เลยเพราะมันไม่มีรถ
บอกไม่เถอะว่านั้น
<laughs> นั่นแหละฮะพอละ ก็จบแล้วนะฮะกับปี 2024 นะก็นั่นแหละก็มาก็ปี 2025 ก็เริ่มต้นขึ้นนะปี 2024 ปีนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรไม่ได้ถ่ายเยอะเหมือนปีก่อนเนาะไม่ได้ถ่ายเยอะเหมือน 2023 2023 กูถ่ายเกือบทุกวันนะ <laughs> กูพลาดไป1วันนะฮะถ้าที่กูดูผิดแต่จำได้พอกูเริ่มตัดต่อไปไงกูเพิ่งจะสังเกตว่าตอนเดือนพฤศจิกากูพลาดไป1วันนะแต่เอาเถอะเดี๋ยวกูยังต้องตัดต่อให้เสร็จเลยเพราะว่ามันยังค้างอยู่2023อยู่เลยไอ้เหี้ย <laughs> มันไม่ค่อยว่างนะช่วงนี้แม่งพอแบบทำงานก็เดี๋ยวเสร็จขึ้นมากูไม่อยากทำอะไรแล้วนะแต่นั่นแหละ ก็ ขอให้ปี2025เป็นปีที่ดีนะฮะก็ ปีนี้มันก็ปีนี้ก็เฉยๆมันไม่ได้แย่มันไม่ได้แย่มากแต่มันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะปีนี้ก็ทำงานไปเรื่อยนะ <laughs> มันก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรเยอะไงเพราะมันไม่ได้มีอะไรมากมายนะแม่งวันแม่งกลมกลืนไปกันหมดนะฮะถ้าเกิดกูถ่ายทุกวันแม่งน่าจะมีวันที่ ไม่ได้พูดเหี้ยอะไรเยอะแยะหลายวันนะฮะเอาจริงๆแต่นั่นแหละ ก็ เดี๋ยว 2025 จะพยายามถ่ายเยอะกว่านี้กันก็จะดูก่อนนะฮะว่ามันจะมีอะไรถ่ายไหมนั่นแหละ แค่นี้แล้วกันนะฮะกูง่วงมากเลย แม่ง เมื่อคืนก็นอนเยอะนะก็อย่างที่กูบอกวันนี้กูหยุดร้านวันนี้กูขอหยุดงานแต่กูก็นอนเยอะแต่มันก็ยังง่วงอยู่เลยเฮียสงสัยแบบใส่ต้องนอนให้เยอะกว่านี้นะฮะ <laughs> พรุ่งนี้หยุดอีกวันขอนอนให้มันเต็มอิ่มเลยนะฮะนั่นแหละวันปีใหม่ไม่ได้ไปไหนเนาะมันไม่เหมือน2 ปีก่อนนะที่กูไม่ได้แบบปิดคลิปวันสิ้นปีด้วย พวกคนที่บ้านแม่งร้องเพลงคอนเสิร์ตอะไรกันนะแต่ว่าก็ไม่ได้กลับบ้านนี่กูจะแบบปิดคลิปได้อย่างนั้นได้ยังไงนะ <laughs> นั่นแหละ <laughs> แค่นี้แล้วกันที่ไม่รู้อะไรพูดแล้วกูต้องการจะนอนกูขอไปนอนแล้วกันแค่นี้แล้วกันถ้าไงไปเจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับ Happy New Year 2025